สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนถึงชอบคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะ เราขอหยิบตัวอักษร กี่ตัวเอ่ย เจ็ดตัวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ อีกหนึ่งตัว ตัวอักษรนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ตัว N ตัว Q P L M O U ทำไมคนถึงชอบคุณ The Tower ใบแรกนะคะ ขอนอกเรื่องนิดนึงเนาะ ถ้ามีใครกำลังจะเซ็นสัญญาอะไรช่วงนี้นะคะ หรือว่า มี เหมือนมีอะไรสักอย่างที่เป็นพวกเอกสารที่ที่คุณรอคอยอยู่อะค่ะ มีมีโอกาสที่จะได้เนาะ อันนี้เหมือน พี่ตัวอักษรกระซิบบอกมานะคะ มันมีสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ดี ดีมากๆ หรือบางคนจะได้เป็น ถ้าไม่ได้เป็นสิ่งของ เป็น เอกสาร เป็นอสังหาริมทรัพย์ เป็นทรัพย์ ก็จะเป็นลักษณะการตื่นรู้อะไรบางอย่าง ที่ ที่ทำให้คุณได้รับข้อมูลหรือ เอ่อ ชุดความรู้ที่คุณต้องการได้นะคะ อืม ขอดูเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม เราคิดว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งเนาะ เข้มแข็งประมาณว่า ในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคหรือเรื่องราวอะไรก็ตามเนี่ย คุณมักจะมีวิธีการ มี มีมุมมองในการ พาตัวเองไปให้รอดปลอดภัยอยู่เสมอ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เย่อหยิ่งด้วยนะ มีความ อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยสูงมากๆ มากๆ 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 ฟีลนี้นะ ผู้ใหญ่จะชอบมากนะคะ จะเป็นที่รักของของผู้ใหญ่ และมักจะมี ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนหรือว่าให้ความช่วยเหลือนะคะ เป็น เป็นคนโปรดอะ เป็นคนโปรด มัน มันมีฟีลลิ่งของความอ่อนหวานที่เป็น เป็นลักษณะเฉพาะที่ผู้ใหญ่เขาจะชอบทรงเนี้ยค่ะ ทรงเด็กดีอะ ทรงไม่ดื้อ ทรงสอนง่าย ทรงว่าง่ายนะคะ อืม ว่าง่ายเนี่ยไม่ ไม่ได้หมายความว่า คือชี้อะไรเราทำหมดนะ แบบทำแบบไม่ ไม่สงสัยเลย ก็จะไม่ใช่อย่างนั้นสักทีเดียวนะคะ คือ เอ่อ ลักษณะที่คุณจะทำอะไรให้กับใครสักคนน่ะ มันต้องอยู่ในเหตุผล มันต้องอยู่ในกาลเทศะอะไรที่ถูกต้องด้วย แล้วก็ดูเหมือนว่าจะยอมเฉพาะกับคนที่คุณคิดว่าสมควร ไม่ได้แปลว่าเห็นเป็นผู้ใหญ่แล้วยอมหมดนะ ถ้าคนไหนแบบทำตัวไม่น่ารัก ไม่น่าเคารพ เป็นป้าข้างบ้าน ทำให้คุณไม่สบายใจเป็นอะไรที่ toxic เนี้ย คุณก็อาจจะเลี่ยง ก็คือแบบ ไม่ได้ไป fight อะไรกับเขาหรอก แต่คือแบบ อืม เหมือน เหมือนขอไม่ยุ่งดีกว่าค่ะ ก็คือจะแบบ หาวิธีที่ ออมชอมที่สุดอะ สำหรับ สำหรับที่คุณจะปฏิบัติกับคนคนนั้นเนาะ บางคนจะมีผู้หญิงเป็น เป็นคนอุปถัมภ์นะคะ หรือว่ามีครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงนะ เหมือนกับว่าเขามักจะ มักจะเอ็นดูคุณอยู่เสมออะ ถ้า ถ้าคุณเป็น เป็นบอสนะคะ เป็นบอส หรือว่าเป็นแม่คนอะ หรือว่าเป็นผู้ปกครองอะ ผู้ปกครองนี่ในนามก็คือเป็นบอสก็ได้เหมือนกันเนาะ คือแบบปกครองใครสักคน หรือแบบมีลูกน้องมีคนที่อยู่ในระดับต่ำกว่าเนี่ย จะเป็น จะเป็นต้นแบบที่ดีมาก จะเป็นต้นแบบแห่งความกล้าหาญ จะเป็นต้นแบบแห่งความยุติธรรม จะเป็นต้นแบบที่แบบใครหลายคนต้องมองมาแล้วแบบ หืม อยากมีเจ้านายแบบนี้ อยากมีแม่แบบนี้ อยากมีเพื่อนแบบนี้นะคะ มันมี energy ของ ของความเข้มแข็งอะ แต่ว่ามัน มัน มันอ่อน อ่อนหวานด้วยอยู่ในตัวนะคะ อ่อนหวานแล้วก็ไม่อ่อนแอ คือแบบทรงแบบผู้หญิงแมนๆ เป็นคนแมนๆหน่อย อืม แต่เราชอบความศิโรราบของคุณนะ คือ ศิโรราบเนี่ย ข้อดีของการศิโรราบคือ มันจะไม่แข็งข้อ มันจะไม่ต้านทานมากๆ เวลาที่ชีวิตมันสะดุดหรือว่า มันเจอกับอะไรที่มันแข็งๆอะ เช่นถ้าแบบคุณเจอเจ้านายที่แบบหืม แข็งขันมาเลย หรือว่าดุมากๆ เนียบมากๆเนี่ย คุณจะแบบ ศิโรราบ ศิโรราบคือไม่ได้แปลว่ายอมทุกสิ่งอย่างอันนะ แต่คือเหมือนกับว่า เอ่อ เป็นคนไม่เอาทิฐิของตัวเองอะค่ะ ไป ไปข่มคนอื่นน่ะ หรือว่าไม่ปล่อยให้ ทิฐิมานะของตัวคุณอะทำลายความสำเร็จของคุณ ทำลายความดีงามของคุณ ในตัวคุณอะคุณจะคงไว้ซึ่ง ซึ่งความดีได้ในทุกๆสถานการณ์นะคะ แล้วก็ เอ่อ ลักษณะอย่างเงี้ย จักรวาลก็จะชอบเลยนะ คนที่แบบว่า ตั้งใจทำในผลของตัวเองอะ แต่ไม่คาดหวังว่าคนอื่นจะต้องปฏิบัติกับตัวคุณยังไง ไม่ได้สนใจว่าเขาจะทำแบบไหน คือคุณสามารถเป็นคนดีได้ทั้งๆที่คนนั้นอาจจะไม่ได้น่ารักเลย คือคุณไม่ได้มองว่าแบบ อ๋อ ไม่น่ารักใส่ใช่ไหม เธอ toxic ใส่มา ฉันก็แรงกลับไป แรงมาแรงกลับไม่โกง อันเนี้ยจะไม่ใช่ choice จะไม่ใช่ option ของคุณ แต่คุณมีวิธีการที่จะจัดการปัญหาของคุณนะ ไม่ได้แบบว่าเป็นคนหยิมหยิมเงียบเงียบซะทีเดียวนะคะ รอจังหวะอยู่เหมือนกัน รอวิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมอ่ะ คุณมักจะมีความแสบ แสบที่มันแบบ ใครเห็นก็ต้องโกรธไม่ลงอ่ะ มันเป็นความแสบที่น่ารัก เรารู้สึกแบบนี้ เช่นสมมติว่า ถ้ามีคนในที่ทำงานไม่ชอบ แล้วก็แบบอาจจะตราหน้าคุณว่า คนอย่างยูอ่ะไม่ประสบความสำเร็จหรอก หรือว่าไม่มีทางทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ คุณน่ะจะกลับไปใช้เวลากับตัวเองอย่างมากเลย ใช้เวลากับตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วก็ตั้งใจทำทุกๆวัน ทุกๆวันให้มันดีขึ้นดีขึ้น จนวันหนึ่งอ่ะ คุณสามารถไปอยู่ในจุดที่สูงสุดอ่ะ แล้วก็หันมาหัวเราะเบาๆสะใจว่าเป็นไงคะ ไหนบอกว่าไม่สำเร็จใช่ไหมไม่ใช่หรอคะ อะไรทำนองเนี้ย <laughs> มันมีแบบกิมมิคความร้ายเบาๆ แต่มันเป็นความร้ายที่ทำให้ชีวิตคุณอะเจริญขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ไม่ได้แบบว่า เก็บความโกรธความเกลียดใครแล้วมันทำให้มาทำร้ายตัวเอง หรือว่าทำให้ตัวเองเศร้าหมองหรือ drop ลงไป อะไรประมาณนี้ คล้ายๆกับเอาแรงผลักดันจากใครก็ไม่รู้แหละเนาะ มาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น หรือว่า คล้ายๆกับ <coughs> เอาสิ่งที่เขาดูถูกหรือเขาว่า เป็นขั้นบันไดเนาะให้คุณเดินแล้วก็เหยียบขึ้นไป ไม่ได้เหยียบเขานะ แต่คือแบบว่า เทิร์นเขาเรียกอะไร เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ พาตัวเองไปในในที่ที่ดีอ่ะในที่ที่สบายใจเป็นคนอยู่เป็นนะ แล้วก็อยู่เก่งมากด้วย มักจะเลือกข้างถูก แต่ข้างที่ดีที่สุดคือข้างไหนรู้ไหมคะ คือตัวคุณเอง คุณมักจะเลือกตัวคุณเสมอ คือต่อให้ใครเป็นศัตรูกับคุณอะต่อให้แบบคนทั้งโลกเนี่ยเป็นศัตรูของคุณอะคุณจะไม่มีทางเป็นศัตรูของตัวคุณเองเลย คุณเป็นคนที่เป็นกัลยาณมิตรของตัวเองได้ดีมากๆ มากๆ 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 เหมือนมีเพื่อนคู่คิดที่ดีอะ คือแค่นี้ก็แบบ ชนะแล้วเนาะ ใครทำร้ายเราก็ได้ขอให้เราไม่ ทำร้ายตัวเองก็พอนะคะ Four of Cups อืม เราคิดว่าคุณคุณมีมุมมองในตัวเองที่แบบมีหลากหลายมุมอะค่ะ มีหลากหลายแง่ ในแต่ละคนที่เข้ามารู้จักคุณน่ะ น้อยคนที่จะรู้จักคุณครบทุกมุมนะ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งอะคุณก็จะปรับตัวได้ กับคนเกือบแทบจะทุกกลุ่มบุคคลเลย แต่ต่อให้คุณไปอยู่ตรงไหนอะค่ะ คุณไม่เคยลืมที่มาที่ไปของตัวเองเลยนะ ไม่เช่นว่าสมมติว่าเอ่อ คบเพื่อนที่ คบเพื่อนหรือว่ามีมีใครที่แบบอาจจะแบบอยู่ในสถานะทางสังคมสูงกว่าค่ะ คุณก็จะ ไม่ ด้อยค่าในสังคมที่ตัวเอง เติบโตมานะ คือรู้ว่าโอเคอยู่ตรงนี้เป็นเป็นงานเป็นการเข้าสังคม แต่พอจบงานนะคะ คุณก็สามารถกลับไปอยู่ในที่ที่คุณอยู่ได้เหมือนเดิมโดยที่แบบว่าไม่ได้รู้สึก เอ่อน้อยใจอะไรเนาะ คือแบบมันเป็นฟีลลิ่งของคนที่ รู้ว่าคุณค่าของตัวเองอยู่ไหนอะ คุณค่าที่แท้จริงคืออะไรนะคะ ไม่เอา ไม่เอาสิ่ง สิ่งที่อยู่รอบข้างอะมาทำให้คุณ เปลี่ยนไปอะ คุณจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่นนะ คือในความหมายที่นี่หมายความว่าสมมติว่ามีคนไม่ดีหรือว่ามีคนมาชวนทำอะไรที่คุณมองแล้วว่า มันไม่ถูกต้องเหมาะสมเนี่ย เอ่อความชัดเจนและเด็ดขาดของคุณจะมีนะคะ คุณสามารถแบบว่าเขาเรียกอะไรไม่ต้องไม่เกรงใจเพื่อนอะคือถ้าเขาจะมาชวนทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยสามารถปฏิเสธได้ หรือจะเป็นใครก็ตามแต่ค่ะ จะเป็นเจ้านายจะเป็นคนที่ เขารู้สึกว่าเขามีอิทธิพลกับคุณอะแต่มันมันไม่เคยไม่เคยมีมากกว่านั้นเลย แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ย คุณก็จะมีวิธีการปฏิเสธที่นุ่มนวลมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนในตัวเอง รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ต้องการทำอะไรและทำไปเพื่ออะไร มีจุดมุ่งหมายในชีวิตของตัวเองเสมอ แล้วก็จะไม่หวั่นไหวไปกับเสียงนกเสียงกาเสียงคำวิจารณ์ หรือ เอ่อคำดูถูกเหยียดหยามใดๆ คำข้างนอกอะค่ะ ที่คนอื่นพูด หรือว่า จะสังคมโซเชียลอะไรจะเป็นยังไงเนี่ย มันจะเข้ามาทำให้คุณหวั่นใจเนี่ย น้อยมากๆเลย สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณเปลี่ยนใจได้ก็คือตัวคุณเองนะ คือคุณอยากเปลี่ยนก็ต่อเมื่อคุณอยากเปลี่ยนอะไม่ใช่เพราะสังคมอะชี้บอกว่าคุณควรจะเป็นอย่างนี้สิ ควรจะมีอย่างนั้นสิ ควรจะทำแบบนี้สินะคะ คุณไม่ค่อยได้ ให้ค่ากับอะไรที่มันแบบวูบวาบอะมันดูไม่มั่นคง คุณมักจะย้อนกลับมาที่ภายในตัวของคุณเองเสมอ เป็นคนที่กลับมาเช็คความรู้สึกข้างในของตัวเองได้ดีนะคะ ว่าแบบเฮ้ย สิ่งนี้มันใช่ไหม สิ่งนี้มันมันดีไหม มันโอเคหรือเปล่า มันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆไหมนะคะ มันทำให้คุณไม่ค่อยหลงทางอะเวลาเดินในเส้นทางที่ยาวไกลอะค่ะ ให้มันเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ให้มันท้อ ให้มันเจอกับอะไรก็ตามอะ แต่เป้าหมายของคุณอะไม่เคยเปลี่ยน และก็มักจะ ปรับเปลี่ยน ปรับปรุง mindset อะไรบางอย่างอะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองอะบรรลุผลหรือว่าไปรับสิ่งดีงามที่เกิดขึ้นได้เสมอๆนะคะ เรียกได้ว่าคนแบบนี้เอาอะไรมาล่อให้เขาเปลี่ยนใจเนี่ยยากมากเลยนะ ถ้าอันนี้อันนี้พูดถึงลักษณะงานเนาะ ถ้าเป็น ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของแฟนเนี่ย ถ้าจะเอาชนะใจ คนแบบนี้ได้เนี่ยต้องต้องเอาใจแลกใจนะคะ แล้วเขาอะก็จะชอบคุณในโมเมนต์นี้มากๆเลย ชอบความ ชอบความฉลาดอะความฉลาดความมีไหวพริบ ชอบเอ่อทัศนคติ ชอบ mindset ชอบวิธีการที่คุณมองโลก ชอบความชัดเจน ชอบความเด็ดขาด ชอบที่ เอ่อ ชอบที่คุณพึ่งตัวเองได้นะคะ แล้วก็ เอ่อไม่กลัวใครเลยอ่าอันนี้ก็จะเป็นความเซ็กซี่ที่เขารู้สึกแบบนั้นเนาะ แบบมันมันเป็นเป็นความมั่นใจอย่างหนึ่งนะคะ เป็น confidence ที่แบบ ดูแล้วแบบ น่าไล่ล่าน่าติดตามจังเลยเนาะคนคนนี้นะคะ ไม่ค่อยง้อใครนะ ถ้าไม่ทำผิด <laughs> วงเล็บไว้นิดนึง ไม่ค่อยง้อใครถ้าไม่ทำผิดนะคะ อืม อันนี้เอ่อ Five of Swords เนาะ อันเนี้ยถ้าต่อจากในเรื่องของ partner เนี่ย เป็นคู่ที่ร่วมทุกข์และร่วมสุขได้ดีมากๆเลย จะเป็นคู่จะเป็นคนที่แบบ พร้อมจับมือกับคนที่เขารักเสมอนะ ไม่ว่าคนที่เขารักจะเจออะไรอะค่ะ คือคุณจะไม่ทิ้งใครเพราะเห็นเขาว่า ต้อยต่ำกว่าหรือยากลำบากกว่า คุณจะไม่ ไม่ไม่ได้ตัดสินหรือว่าให้คุณค่ากับของบางอย่าง แต่ด้วยความที่คุณดูแลตัวเองได้เนาะ เรื่องนี้ก็เลยอาจจะไม่สำคัญกับคุณมากเท่าไหร่นะคะ คือเหมือนขอให้สบายใจอะถ้าอยู่ตรงไหนแล้วสบายใจอะคุณพร้อมที่จะ ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นมากมายเลย เอ่อ แต่เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะ เราคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนประทับใจแล้วก็ชอบคุณมากๆเหมือนกัน การที่คุณไม่ตัดสินคนอื่น การที่คุณให้โอกาส ใครหลายๆคนอยู่เสมอ โดยเฉพาะคนที่เขาไม่ค่อยมีโอกาสเลยอะ หรือว่าคนที่เขาแบบ ทำผิดอะ คือ คือผิดเพราะไม่รู้นะ ไม่ใช่แบบ ผิดแล้วผิดอีก ผิดแล้วผิดอีก อันนั้นก็จะอีกเลเวลหนึ่งเนาะ แต่เหมือนกับ ความเมตตาปราณีในใจของคุณมีเยอะมากๆเลยนะ ให้โอกาสคนก็เยอะ ทั้งให้โอกาสทั้งให้อภัยนะคะ จริงๆแล้วอะ ถ้าแค่การให้อภัยอะ จริงๆเหนือกว่าการให้โอกาสอีก เพราะว่า อืม บางทีอะในใจไม่ติดค้าง แต่ต้องทำเฉยๆ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะทำซ้ำอะค่ะ แต่คุณไม่ค่อยติดใจอะไรกับใครนะคะ ไม่ค่อยถือโทษโกรธเคือง ใครจะทำอะไรก็ตาม แต่จำได้นะ คือแบบจำไว้ไม่ลืม เพื่อที่จะแบบไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยนะคะ แต่ไม่ เอ่อ ไม่ ไม่อาฆาตมาตร้าย ไม่ ไม่จองเวรจองกรรมต่อกันนะคะ ใครทำ ทำแล้วก็จบ เคลียร์กันได้ก็ได้ เคลียร์กันไม่ได้ก็ เอ่อ ใช้เวลานะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยยึดมั่นถือมั่นใน ในอารมณ์ที่ไม่ดีอะ หรืออยู่ในพลังงานที่ไม่ดีนะคะ คุณ คุณฉลาดอะ ฉลาดเลือกที่จะอยู่ในที่ที่ทำให้ตัวเองมีความสุขอยู่เสมอ นะคะ ก็จะทำให้คนอื่นเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานดีๆตรงนี้ด้วยเนาะ ค่ะ และนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะว่า ทำไมคนถึงชอบคุณเนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย